หลังจากคราวที่แล้วที่ทาง Channel ได้มีโอกาสรีวิว Joy-Con ที่เน้นการจับถือหรือว่าเรื่องของ Ergonomic ไปตัวหนึ่งนะครับ ก็มีทางซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งติดต่อมาให้รีวิวจอยของเขาบ้าง นั่นก็คือ controller จากแบรนด์ Binbok ที่แน่นอนว่ามาพร้อมกับฟีเจอร์ครบถ้วนทั้ง motion แล้วก็สั่น แถมยังมีขนาดกระทัดรัดกว่าแบรนด์แล้วก็รุ่นอื่นๆที่ขายกันอยู่ในตลาด เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็น่าใช้ขนาดไหน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe Console Gamer Station กันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel สำหรับแบรนด์ Binbok ในประเทศไทยเองนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่ในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ Third Party ที่เน้นทำพวก Accessory โดยเฉพาะ Controller ให้กับเครื่อง Nintendo Switch ที่มีออกมาหลายรุ่นทีเดียว และรุ่นที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือ Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller ชื่อยาวมากๆ และก่อนจะไปแกะกล่องนะครับ ก็คงต้องขอขอบคุณทาง Binbok ที่ส่งสินค้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้กับทาง Channel ได้รีวิว งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในกล่องให้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ ด้านหน้านะก็จะเป็นรุ่น วาย เอส ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนนะ อ่านไม่ออกจริง แล้วก็เป็นรูปตัวอุปกรณ์ ด้านข้างก็จะมี detail บอกนะว่า support wireless สั่นได้ แล้วก็มี gyro ก็คือ motion อะไรพวกนี้ ก็อันนี้เขาจะบอกวิธีปรับสีไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดด้านล่างก็ไม่มีอะไร อันนี้กล่องเขา ship มาจากต่างประเทศนะครับ ค่อนข้างเย็นทีเดียว มาดูด้านในกัน ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ตัวอุปกรณ์ ก่อนจะไปดูเราไปดูว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่อันนี้น่าจะเป็นตัวไว้เสียบจอยสองข้าง แล้วก็เล่นเป็น controller แยกออกมาได้ สายชาร์จเป็น ยู เอส บี ฝั่งหนึ่งเป็น Type C คู่มือดูจากหน้าปกน่าจะมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ละเอียดทีเดียว เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ คราวนี้ตัวอุปกรณ์บ้างนะครับ มาเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแบบ transparent นะครับ ก็คือสีใสๆ เห็นด้านในเนี่ยก็สวยงามดีทีเดียวนะครับ มาดูใกล้ๆกัน สำหรับตัวพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใสๆทั้งชิ้นเลยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้เพราะว่ามันเป็นสีแบบ transparent ด้วยหรือเปล่านะ เพราะก็เลยใช้เป็นแบบพลาสติกเงาๆใสๆทั้งชิ้น ก็ถือว่าขนาดเนี่ยถ้าเทียบกับ third party หลายๆแบรนด์ที่เขาทำมาเป็น Joy-Con แยกเนี่ยขนาดไม่ค่อยใหญ่นะครับ ขนาดเล็กกว่าเนี่ยจะเห็นว่าเทียบกับ Joy-Con แล้วขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นมาเยอะนะครับ ด้านกว้างนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยยังไงก็ ต้องมี เพิ่มความถนัดของอุ้งมือมา ส่วนปุ่มต่างๆนะครับ ก็น่าจะมาให้ครบถ้วนแหละ ตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็อนาล็อก แล้วก็ D-pad นะที่เป็นแบบทิศทางมาให้เลยนะปุ่ม T แล้วก็ปุ่ม Capture แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม L กับ แซด แอล นะครับ ด้านหลังไม่มี back button ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มกดออก แล้วก็ด้านข้างนะ เนื่องจากอันนี้น่าจะถอดจอยออกมาเล่นได้ ก็จะมีพวกปุ่ม เอส แอล เอส อาร์ แล้วก็ปุ่ม Sync Joy มาให้เรียบร้อย ส่วนด้านขวานะครับก็ เอ บี เอ็กซ์ วาย มาครบอยู่แล้วนะ Analog ขวา ปุ่มบวก อ่า เดี๋ยวกี้ลืมไปนี่มีปุ่มลบด้วยนะครับ ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม T ก็คือปุ่ม Turbo นะ เอาไว้เซตค่าต่างๆ แล้วก็น่าจะตั้งเป็น Turbo ได้ ด้านบนก็จะมี เอส แอล เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็มีแค่ปุ่มที่ไว้ถอดจอย ส่วนด้านบนก็ปุ่ม R กับปุ่ม แซด อาร์ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเสียบใช้งานกับตัวนี้ได้นะครับ แน่นทีเดียวนะ ก็ออกมาเป็นจอยเสริมได้ ก็ถือว่าจับถนัดกว่า Joy-Con เวลาเอามาเสียบแยกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่นะครับ สองข้างจะมีที่ชาร์จ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้แยกได้มีแบตในตัวนั่นเองนะครับ เป็น Type C ใช้กับสายที่เขาแถมมาให้ ด้านในก็จะเห็นโปร่งๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นพวกแบตเตอรี่ เห็นพวกแผงวงจรต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองเสียบกับเครื่อง Nintendo Switch ดู เสียบปุ๊บก็ไฟติดขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยพอเปิดขึ้นมามันก็แพรให้อัตโนมัติ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานแล้วก็ดูรีวิวกัน
สิ่งแรกที่ค่อนข้างประทับใจสำหรับ Binbok Joycon ตัวนี้นะครับ ก็คือการ balance ระหว่างการจับถือที่ถนัด แล้วก็ Mobility หรือว่าความสะดวกสบายในการพกพา เพราะจากหลาย ๆ ยี่ห้อในตลาดพยายามที่จะทำ Joy-Con เสริม เน้นไปที่ Ergonomic อย่างเดียวทำให้เมื่อประกอบร่างไปแล้วเนี่ยแทบจะเรียกว่าเครื่องเกมพกพาไม่ลงเลย แต่ไม่ใช่กับ Binbok รุ่นนี้ที่เขาใช้คำว่า Slim ห้อยมาด้วยทำให้ขนาดเมื่อใส่ตัวจอยเข้ากับเครื่องไปแล้ว ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แถมด้านหน้า ด้านหลัง ด้านบน ด้านล่าง ยังเรียบพอดีกับขอบของตัวเครื่องอีกด้วยทำให้ใส่แล้วไม่ค่อยขัดตา และก็แน่นอนว่าสามารถเสียบลง dock ได้สบายๆ ส่วนด้านวัสดุก็ถือว่าใช้ได้ และรุ่นที่ได้มารีวิวนี้จะเป็นแบบโปร่งใส ตัวพื้นผิวเป็นแบบเงาๆ แต่ก็ดูแน่นหนาดี และถ้าใครชอบดีไซน์เปลือยๆ เห็นเครื่องในบวกกับไฟ อาร์ จี บี ก็น่าจะชอบ Binbok ตัวนี้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถปรับไฟ อาร์ จี บี รอบอนาล็อกได้หลายแบบที่มี แปด สี แล้วก็ สาม Lighting Mode และแม้ว่าขนาดด้านกว้างจะใกล้เคียงกับ Joy-Con Original ของ Switch แต่ว่าอย่าลืมว่าด้านลึกหรือว่าด้านหลังนั้นหนาขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ทำให้ Accessory ส่วนใหญ่จะใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่ก็จะมีบางรุ่นที่พอถูๆไถๆใช้กันได้อยู่ ด้านการใช้งานความถนัดในการจับถือถือว่าถนัดกว่า Joy-Con ที่มาพร้อมกับเครื่อง Switch มากๆ ด้วย grip ด้านหลังที่นูนมารับกับอุ้งมือได้พอดี ปุ่มหลักๆที่จัดวางมาอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกับ Joy-Con แต่เปลี่ยนปุ่มทิศทางฝั่งซ้ายมาใช้เป็นแบบ D-pad เต็มๆ ทำให้กดสะดวกกว่า และ Shoulder Button ที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงก็ทำให้ใช้งานได้ถนัดมากขึ้น แต่ด้วยความกว้างของตัวจอยที่กว้างพอๆกับ Joy-Con ของ Switch เอง ส่วนตัวเลยเจอปัญหาเดียวกันเวลาที่เล่นเกมแอคชั่นเยอะๆ ก็คือนิ้วโป้งด้านขวา เวลากดปุ่ม Y กับ B พร้อมกัน ฐานของนิ้วโป้งมักจะมาโดนก้านอนาล็อกบ่อยๆ และหนักไปกว่านั้น เวลาที่เล่นเกมไซส์จัดๆ อย่างเช่นเล่น Hollow Knight ตอนสู้กับบอสเนี่ย เนื้ออุ้งมือขวาใต้นิ้วโป้งของผมเนี่ยชอบมากดโดนปุ่มเทอร์โบประจำ ทำให้กลายเป็นเซตเทอร์โบให้ปุ่มต่างๆ ต้องมากด pause แล้วก็ reset ใหม่ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นที่สรีระ แล้วก็วิธีการจับถือจอยของผมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าเล่นเกมปกติที่ไม่ได้เกร็งหรือว่าไซส์จัด ก็ถือว่าจับได้สะดวกทีเดียว แต่ถ้าจะให้เทียบกับรุ่นที่เป็น full size ขนาดใหญ่ๆ ก็แน่นอนว่าพวกนั้นเล่นได้ถนัดกว่าอยู่แล้ว แต่ก็แลกมาด้วยการพกพาที่ลำบากขึ้น และเนื่องจาก Binbok ทั้งสองข้างนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว จึงสามารถถอดออกมาเล่นเป็น Tabletop Mode หรือว่า Dock Mode ต่อทีวีได้ ที่สำคัญคือในกล่องแถมตัว grip มาให้ด้วย ทำให้สามารถนำมาประกอบร่างเป็น controller เล่นได้สบายๆ นอกจากนั้นยังแยกเล่นเป็นสองจอยได้ แต่ก็แน่นอนว่าไม่ค่อยถนัด ทั้งความสมมาตรแล้วก็จอยด้านซ้ายที่เปลี่ยนปุ่ม Action เป็น D-pad จึงใช้ยากไปหน่อย ส่วนการชาร์จก็สามารถเสียบกับตัวเครื่องชาร์จได้เลย หรือจะถอดออกมาชาร์จแยกด้วยสาย ยู เอส บี Type C ก็ได้ และนอกจากความถนัดที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับ Joy-Con ของ Nintendo แล้ว Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller ตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ เกือบจะครบถ้วนเลย ทั้งระบบสั่นที่ปรับความแรงได้ แต่ก็ไม่ได้ละเอียดเท่า Haptic Feedback บน Joy-Con ของ Switch Motion Control ที่ทำงานได้ดีเช่นเดียวกับ Joy-Con เลย ความสามารถในการ Wake Up เครื่อง Nintendo Switch ทั้งตอนที่เสียบกับเครื่อง และตอนที่ถอดแยกออกมาแล้ว Feeling ของปุ่มที่ตอนแรกนึกว่าจะมาแบบแข็งๆ เหมือน Joy-Con Third Party ทั่วๆไป แต่ Binbok รุ่นนี้มาพร้อมกับปุ่มกดที่นุ่มๆกำลังพอดี ไม่แข็งไม่ยวบจนเกินไป แต่สำหรับ Shoulder Button ด้านบนก็จะให้อารมณ์แบบคลิกๆหน่อย ส่วนสิ่งที่ขาดไปเมื่อเทียบกับ Joy-Con Original ของ Switch ก็คือไม่สามารถที่จะสแกน Amiibo ได้นั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูสรุปคะแนนของ Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller ตัวนี้กันเลยดีกว่าสำหรับ Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller นะครับ ก็น่าจะเหมาะกับใครที่มองหา Joy-Con ที่จับถนัดขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยัง balance เรื่องของการพกพาอยู่ ที่สำคัญคือมาพร้อมกับฟีเจอร์ครบๆ ส่วนข้อสังเกตอีกอย่างของแบรนด์ Binbok ในประเทศไทยนะครับ ก็คืออาจจะหาตัวแทนจำหน่ายยากสักหน่อย แต่ก็สามารถสั่งตรงจากเว็บไซต์ Binbok ได้เลย โดยราคาของ Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยคร่าวๆ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และถ้าสั่งซื้อในเว็บเกิน เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ เขาก็จะส่งให้ฟรีในทวีปเอเชียด้วย ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใน description ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวของเครื่อง Nintendo Switch สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ Binbok Wireless RGB Joycon Slim Controller ตัวนี้ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ก็จะมาพร้อมกับ wallpaper แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ